ค่ะทุกท่านพนมมือนะคะ เรียนเชิญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
วสิกะปะทีปานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากเจวะ
อัมหากันเจวะ
ทีฆรตัง
เจริญศรีวงศ์สมนะคะนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ ประธานบุญพิธีในวันนี้ค่ะ สาธุ แล้วก็หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วก็คณะเทศบาลค่ะตำบลหลักเขต ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหลักเขตนะคะ มีมีอาหารไปถึงท่านกำนันไหมคะตำบลหลักเขต นะคะนำอาหารมา บางส่วนมาถวายพระอาจารย์ได้เลยนะคะ สาธุค่ะ อาหารเสร็จหรือยังเอ่ยค่ะ อ่าคุณน้องนกนะคะ สาธุผอ.กองคลังค่ะ สาธุค่ะ ต่อจาก ถวายภัตตา หารก็จะเป็นการถวายเทียนและไทยธรรมนะคะ สาธุค่ะ อ่ามาแล้วค่ะท่านกำนันนำทีมมาหรือเปล่าคะกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหลักเขตและเทศบาลตำบลหลักเขตนะคะ สาธุ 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 ค่ะลำดับต่อไปก็ถวายเทียนพรรษาหลอดไฟนะคะและไทยธรรมได้เลยนะคะ หรือท่านใดจัดหาไม่ทันก็ถวายเป็นปัจจัยได้นะคะ สาธุ อ่าโมทนาบุญกับคุณจิรันมณีนะคะจากชุมชนบริบูรณ์ สาธุ
วัตวันตรายโยสุขีติ ขาโย ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ภัตตาหารเพล ก็ดีนะครับ ถวาย เครื่องไทยธรรมก็ดีกับพระภิกษุสามเณรที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็ขอเป็นอานุภาพของพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์
ญาติโยมถวายเพล
ดลบันดาลให้กับท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วม บำเพ็ญในวันนี้
เจ้าภาพถวายเพล